ประวัติ ต๋อง ธนายุทธ ฐากูรอรรถยา ต๋อง ธนายุทธ ฐากูรอรรถยา เกิดวันที่ 26 มกราคม พ.ศ. 2535 ด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาจุลชีววิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และระดับปริญญาโท การจัดการแบรนด์และการตลาด จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันกำลังมีซีรีส์เรื่อง KinnPorsche The Series ในบทบาทของแทนคุณ ด้านชีวิตในวงการบันเทิง ต๋องธนายุทธ แจ้งเกิดและสร้างชื่อในซีรีส์เรื่องจังหวะจะรัก เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว ซึ่งต๋องเคยเผยว่า จริงๆ แล้วไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าสู่วงการบันเทิง แต่ตอนนั้นเดินผ่านจุดที่มีคนกำลัง casting งานกันอยู่พอดีที่สยาม และมีคนชวนให้ไปลอง cast จนได้เล่นซีรีส์เรื่องแรก และไปเรียนการแสดงเพิ่มเติม ก่อนจะมาดังสุดขีดอีกครั้ง ในซีรีส์เรื่อง KinnPorsche The Series ในบทบาทของแทนคุณ ด้านชีวิตส่วนตัว ต๋องธนายุทธเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆ โดยเฉพาะงานแสดงที่ขยันหาความรู้ เติมของอยู่เสมอ ยามเวลาว่างๆ ต๋องมักจะชอบไปโรงเรียนการแสดงเพิ่มเติม เจ้าตัวเผยว่า เพราะเข้าวงการตอนอายุเยอะแล้ว ไม่อยากให้แฟนๆผิดหวัง อยากให้ทุกคนเห็นพัฒนาการด้านการแสดงของเขา ผลงานละครโทรทัศน์และซีรีส์ จังหวะจะรัก รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆ2เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆ